แม่นละครับ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิต คนบ้านนอก พร้อมทีมงานนะครับ
แม่นละครับ
วันนี้ เราไป ได้ป่าใหญ่มาครับนี่ป่าใหญ่ป่าหลวงป่าตะเพียนครับ เสียนชัยยิงมา
ลาบ
จะเอามาลาบครับวันนี้นะ ลาบหมี่ปลาตะเพียนนะฮะ วันนี้กุ๊กกรจะเป็นกุ๊กครับ
เดี๋ยวครัวเลยกัน
เอาไปเคาะเกล็ดปลานะครับเนาะเคาะเกล็ดปลาเคาะเกล็ดเก็บเคาะเกล็ด เฉือนหนัง เอาเนื้อมาลาบนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขั้นตอนการทำไปจะได้นะครับ เอานะครับนี่กุ๊กก่อนจะมาเคาะเกล็ดแล้วครับ
ครับ อุปกรณ์
อุปกรณ์การถอดเกล็ดนะครับ เกล็ดนี่เขาจะเอาเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเขาเอาไปมีเอาไปทอดให้มันกรอบๆเอามาใส่ในลาบปลานะครับเหมาะขนาดนะครับ
โอ้โอ้โอ้
อืมครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับเดี๋ยวรอกุ๊กกรเคาะเกล็ดสักกำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อืม
เอานะครับนี่ กุ๊กกร ขัวเกล็ดเสร็จแล้วครับเหลือตัวน้อย
ครับ
ตัวน้อยเขาลาบตัวครับกุ๊กกร
ฮะใส่ไปเลย
ลาบหมดเลยอีเนาะ
เออแมงตกใส่ครับ
วันนี้คนเยอะ
มีคนเยอะนะครับเนาะ คนหนักใส่ข้าวคั่วน้ำหนักครับ
<laughs> ใส่ก็ลาบนี่ผมใส่อะ
<laughs> สูตรอีสานของครับ เสียงแปลกๆไปต้องถามครับ หัวหน้าติดภารกิจอยู่ครับตอนนี้หัวหน้าติดภารกิจอยู่
ครับ
ครับเก็ตนี่ เอาไปล้างให้สะอาดสะอาดนะครับ ล้างเอาขาวเอาเมือกออก แล้วเราจะเอาไปทอดกรอบ เอาสูตรในลาบนี่ครบกับนี่ควับเคบควับเคบครับ
แม่นนะครับ
เนาะ
เหมาะขนาดนะครับเก็ตนี่นะ เอาละครับนี่ กุกก้อนจะขัวป่าแล้วครับ หนังนี่เขาลาบตัวแล้วครับหรือเอาออก
ออกอะ
แกะหนังด้วยนะครับเนาะ ครับกุกก้อนแล่แล้วครับ พากลางหลังลงไปนะครับเนี่ยพาตั้งหลัง
ครับ
พาตั้งหลังลงไป อ๋อนี่ครับกุกก้อน พาหลังแจะข้างแล้วลืบหนังแล้วครับนี่ ลืบหนังออกหนังนี่ครับไปมีนะครับเนาะ หนังนี่กับบดีกิน
วันนี้พักครับผม
ขวางน้ำเหีย
หนังขวางนี่แล้วเนาะ
หนังขวางเนี่ยเหนียว
นิ้ว
<laughs> เหนียว
ไหนวะ โอ้มี ครับ
นี่ครับ
ผมดำเนินการนี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณหุ่มครับ
วันนี้เดี๋ยวเอาไป
ครับ
มี
ครับ
อ๋อ ครับผม
เอาละครับจะเอาหนังออกเซ็ตกุกก่อนจะ แจะเนื้อแล้วครับ เอาเนื้อออก
ครับ
นะครับช่วงชำแหละเนื้อหรือแจ๊ะจีนสามเมืองเนื้อเมืองเขานะครับนี่ เราเอากระจีนนะครับเอาก้างกระดูกอย่างติดไว้ให้นะเดี๋ยวเราเอาไปต้ม
มือบังครับแม่ มือบังครับ
เดี๋ยวเราเอาไปต้ม ครับ
เออครับ
เนื้อปลางามปลาสดนะครับ ปลาสดๆใหม่ๆลาบเป็นหม้อครับ
ครับ อืม ขอบคุณครับ
นะครับ หนึ่งชิ้นแล้วครับ
ครับ
นี่เอาไปลาบ ครับเดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวตอนกำตอนเซตนะครับเนาะ เอานะครับตอนนี้เราตั้งกระทะเอาน้ำใส่
อ๋อยายเขียวแกไปดำหัวครับ
ต้มน้ำร้อนๆเดี๋ยวให้เอาต้มพวกหัวปลาก้างปลานะครับเอาไปน้ำซุปตอนผสมลาบนะครับ
ตอนนี้ อยู่บ้านประเสริฐครับ
เอาจะไข่เอาขามาใส่กับนะครับ
มายะลาบป่ารอครับวันนี้
เอานะครับนะน้ำต้มเอาใจข่าตะไคร้นะครับต้มตอนน้ำเดือดเดี๋ยวเอาหัวปลาเอาก้างปลามาใส่ครับ
ครับ ครับ
ปลา เอานะครับเนื้อปลาที่กุ๊กกรชำแหละไว้ที่แจ๊ะไว้นะครับตอนนี้เสร็จละ
ครับ
เดี๋ยวรอกุ๊กกร ขัวปลาหัวปลากำจะเอาหัวปลาไปต้มนะครับเดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆนะครับนะ เอานะครับนะกุ๊กกรเอาปลามาคั่วขี้คั่วไส้ออกครับอย่างที่บไดีกินนี่เขาบ่เอา
เข้าวันพักสอง
ออกหมดครับ
ทำงาน ทำงานทำงานวันแล้วพัก2 วันครับ ครับ
ไข่ครับปลานี่
ครับ
ไข่
ไข่เต็มต้องครับปลา หน้านี่ปลาไข่ครับไข่คุณหน้าปลาหน้ามาเดี๋ยวนี้ครับ ไข่เต็มต้องเลยครับ
อืม
โอเค
หมูนี่เลี้ยงขายแล้วครับ หมูเนี่ยเลี้ยงแล้วเอาให้เขาไปชำแหละกันครับตัวอะไรครับ
ครับเดี๋ยวติดตามตอนกุ๊กกอนกกของกำนะครับนะ เอานะครับนี่กุ๊กกอนกกปลาแล้วครับจะไปแข่งน้ำซุป ปลาตัวนี้นะครับไข่นะครับเนาะ นักขนาดครับไข่ กกเนื้อปลาหัวปลาเอาไปต้มนะครับ
ครับ
ใหญ่ไปก่อนครับทุกก้อนกุ๊กตีนนี่
บุญมาก
ครับเดี๋ยวพอเหมือนกันฮะตอนกกหัวปลาเดี๋ยวไปต้มเดี๋ยวตอนใกล้ไปต้มเดี๋ยวพอเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เอานะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับเอา หมูกลางปลาหัวปลานะฮะ
ใส่เลย
เออครับ
ต้มรอแฝงน้ำซุปเอาไว้ก้นลาบครับ
ครับ
โอ้หนัง ครับ นี่มีไข่
เราญี่ปุ่นนะครับพวกสาเกะอย่างนี้ก็ได้ครับ
ต้มใบน้ำซุปนะครับต้มนี่เขาใส่กับเกลืออย่างเดียวครับอย่างอื่นเขามาใส่เกลือนะครับเขาจะไปกดลาบอยู่
อันนี้เดี๋ยว
นะครับนี่ครับ ใส่แต่เกลือเม็ดอย่างเดียวก่อนนะครับ ทำน้ำซุปก่อน อย่างอื่นเขามาใส่นะครับเขาใส่แต่เกลืออย่างเดียวก่อน นะครับรอได้น้ำซุปผสมลาบแล้วนะครับถึงจะปรุงเครื่องอย่างอื่นนะครับ นะครับนี่อุปกรณ์เอาเนื้อปลามาแล้วครับจะทำการลาบเดี๋ยวติดตามกันนะครับของก่อนหั่นปลากำเดี๋ยว ก่อน
30
จะลาบ
30 โลกะ เจ้า30 โลเจ้า
เอาละครับก่อนเริ่มลงมือลาบละ ติดตามกันไปยาวๆตอนลาบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราพร้อมกันมันจะได้นะครับ
คนเล่งมันได้ดู
นะครับ น้ำซุปที่เรา ต้มกับปลานะครับตักแบ่งไว้เดี๋ยวไปผสมลาบนะครับ และที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มปรุง ใส่มะขามใส่หอมหัวใหญ่ใส่รสดีใส่อิ่วขาวนะครับเราไป หีบกินนะครับไปหีบ เป็นออเดอร์ก่อนนะครับก่อนลาบเสร็จนะครับ
วันนี้ขอเป็นนั้นขอบคุณกันนะครับเด้อ
หัวกำ
เด็กละนะครับ เขาจะปรุงละ ไม่หมดเครื่องเขา รสดีนะครับ ยังไม่ได้ใส่เลยมั้ง
ยังไม่ใส่เลยครับ
อ๋อ เกลือยังเนาะ
เกลือใส่ไปกี่น้อยครับไม่ได้จิ้มนะ
เดี๋ยวรสดีหน่อยนะครับ เรื่องเกลือนี่เดี๋ยวเขาเอาน้ำปลาใส่ก็ได้ มัน
ใส่งั้นดิขิงนี่
ใส่หน่อยอ่ะ เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะใส่ไอ้ พวกมะนาวที่หลัง เนาะถ้ามันสุกแล้วเนาะผมว่าใส่ยัง
ไม่ส้ม ผมน้อยยังไม่ใส่นะครับ
อ๋อมันเป็นอย่าง
ใส่กับมะขามส้มไปตะกี้ใส่กับมะขามเปียก
ถ้าจะโพส
พริกขี้หนูยังไม่ได้ทุบนะครับ
นี่นะครับพริกแดงขี้หนูนี่ต้องใส่ด้วยนะมันถึงจะลำ แต่เราทุบๆหน่อยนะครับ รสชาติมันจะได้ดี อ้าวนี่เป็นหอมหัวใหญ่นะครับใส่หน่อยนึง เพิ่มรสชาติโอ้สุดยอดนะครับ อุปกรณ์หลัก นี่เมื่อกี้ใส่ขิงด้วยไหมก็
ใส่ขิงเลย
อ๋อใส่ขิงสดนะครับใส่ไปเลย นะครับ หลัก อ้าวนี่สุกแล้วก็ใส่ไอ้มะกรูดนะครับ
ช่วงแน่
มะกรูด
พริกขี้หนูใส่ไปตัวนะครับ สุดยอดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวทำอันนี้กับมะนาวบีบมะนาวใส่หน่อยเหมาะขนาดนะครับเนอะ
เพชร
เอาละครับตอนนี้เราเตรียมเครื่องมีละเนาะมันมีตะไคร้นะครับลาบมีต้องมีตัวนะครับ
สายเอพิกกับสายห้องเพลงนะ
ตะไคร้ นี่ก็เป็นอัน เกล็ดปลานะครับเกล็ดปลาตะเพียน เอามีเอาทอดกรอบนี่นะครับมันจะล้ำขนาดนะครับเวลากินใส่ลาบ
มาใช่
นี่ก็เป็นหอมแดง แล้วจะมีอัน หอมขาวเหมือนกันนะครับ มีกระเทียมนะครับ
ไก่อื่นก็ไปได้นะเนาะ
ไก่ติดแอ
สูตรนี้ต้องเอามาแจ่น้ำมันไว้กันเนาะ
ครับเจียน้ำมันไปสักกำ
มีกระเทียมนะครับตะไคร้
โกโก้
หอมแดง
ตัวสีลาม
แจ่น้ำมันอิ่มตัวเดี๋ยวมีพร้อมกันเอาทอดพร้อมกันเนี่ยมันจะสุกพร้อมกันเลยนะครับ โอ้นะครับ
เป็นห้าตายยุ่งแล้วเนาะ
อ๋อนะครับนี่ครับเครื่องมีหอมขาวหอมแดงตะไคร้ อันนี้เกล็ดปลานะครับเกล็ดปลานะครับมันมี กรอบๆครับเดี๋ยวมาสูตรลาบเหมาะนะครับ เหลือนี่ครับนี่ เหลือหนังครับ
เป็นยังนี่ เป็นยัง
ร้อนหนังกรอบครับ นั่นครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับเป็นผมคว้าก็เนอะเนาะ คนอื่นนะครับเอาใกล้ๆเลยนะครับ เป็นพริกลาบนะครับ
วันนี้ หัวหน้าทีมตุก
ใส่เลยปุ๊บนึง ปลาในตัวประมาณสักกิโลแต่กับเนื้อมันคงจะมาถึงนะครับ วิธีการทำลาบปลานี่ก็ต้อง น้ำต้มนะครับ มันต้องปรุงกับกะปิพวกกะปิ เกลือผงชูรสนะครับเอาใส่ตีอันนี้ก่อน เอาฝั่งไปกุ้นเดี๋ยวเพราะว่าเราต้องให้เกลือครับ
สมมติเตะเนี่ยได้กัน
ผงชูรสนี่ละลายก่อนนะครับ นี่เป็นกะปินะครับมาได้ธรรมดาต้องใส่ต่ำเดี๋ยวนี้เขาเอาละลายกับนี่เลย กะปิต้องเอาไว้ ปิ้งกับถ่านมันจะได้หอมนะครับ
หมูอ่ะเนี่ยยัง
ลาบปลายิ่งใส่น้ำเยอะ
ทอดเลย หมูทอดเลย
ยิ่งเหนียวนะครับ ละลายกะปิแล้วนะครับ
มาแล้วจ้า
แห้ง
เอาใส่เกลือนะครับใส่เกลือป่น ใส่ให้มันพอประมาณนะครับไม่ใส่เยอะเกินไป
จับไล่อ่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้ตั้งก็ไม่ไง
น้อยอ่ะ
โอ้
เพราะว่ามีเขาจะมีเครื่องมีด้วย
โอ้มาตายอ่ะ
ผงนัวนะครับหรือผงชูรส
มึงเอาอยู่ไปข้างละ
ใส่นักล้ำนัก
โอ้โห มาลุดเลยลุดเลย
นะครับ เราต้องแบบ เนี่ยคือเกลือผงชูรส กะปินะครับให้มันละลายก่อน
อีจี้ไฟเนาะ
นี่นะครับ เมื่อลำได้ทำเพื่อน FC ได้หัน มัวแต่ถ่ายก็นี่มีมือกล้องละโอ้เชียงรายมา นี่เดี๋ยวเขาจะทำกันหลายเมนูอยู่นะครับ นะครับใกล้ๆ เวลาคนหลับป่าก็ต้องเอาลงทีน้อยๆนะครับ อันจะมาเข้าเครื่อง นะครับเนื้อปลาเนี่ยมันจะมาเข้า นี่นะครับ
โอ้โห
แล้วหมดได้อันนี้หลับมีเนี่ยมาใส่ตา ครับ
สาวขาเลาะนี่ไผนี่
นี่นะครับ
ของตัวข้าง
ยิ่งเป็นปลาเติมปลาตองซะไหมนะครับ
ให้นะ
มันก้นยากเหนียวจนโอ้โหจนมันเป็นก้อนนะครับ นะครับก็เอาลงมา โอเคครับเดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนที่เขา ก้นเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะใส่อย่างพ่องนะครับพักพวกพักอย่างพ่อง โอเคครับ เนี่ยครับเวลาก้นหลับฝาเนี่ยต้อง ลักษณะนี่ มัน นี่นะครับ มันจะได้เข้า เนื้อแล้วก็พริกมันจะได้เข้าทุกส่วนนะครับ
กินของลุงตัวนี่
ยิ่งเติมน้ำยิ่งเหนียวนะครับเนื้อลาบปลา น้ำต้มนี่ต้องคือมันเย็นเนี่ยก่อนนะครับเอาต้มจากน้ำซุปมาเนี่ย นะครับ คนไปเรื่อยๆถ้ามันว่าแบบ มันไม่ได้ตีเดี๋ยวเขาเอาน้ำซุปเติมตัวนะครับ
อ่อนอยู่
น้ำซุปนะครับตักไว้นักน้อยเวลาเขาต้มปลา นะครับมันจะได้เข้าพริกเข้าเครื่อง
มันปั่นไปนะ
นะเราจะไปกวนของคนอ่ะเอาให้ตัว
ปั่น เขาน่ะ
โอ้นี่นะครับเหมือนได้เนี่ยเสือ
นะ
เก๋ๆกังๆหน่อย
<laughs> แต่สุดยอดละเรื่องหลับเรื่องซ่าเนี่ยถามได้
มันปั่นเขาเลยเนี่ยปั่นนะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเครื่องมีเขาใส่ที่หลังนะครับเนอไผ่ไม่ชอบดิบ กินแบบดิบก็เอาไปคั่ว แล้วเอามีเนี่ยเอามีนี่นะครับเครื่องทอด
แล้วมันปั่นเขานะ
นะมัน
กรอบเนี่ยเอาไปโรยสมะ
คนมันมาจ่ายกัน
ม่วนโอ้เลย
โอ้นี่นะครับเหนียวขนาดนะครับเนี่ย
เขาอะไรนี่
นี่นะครับ น้ำยิ่งใส่น้ำยิ่งเหนียวนะเดี๋ยวขอจิ้มกันนะครับ นี่มันจางเกลือหน่อย วิธีก็ง่ายๆนะครับถ้าจางเกลือ
ฮะ ขอปั้นด้วยว่ะปั้นไหน
ตัวเขาโรยเนี่ยมันจะบดทั่ว
เอาจุดหู
ตัก น้ำซุปมาให้หน่อยนะครับน้ำต้ม
ตั้งมันนี่ก็เจ็บ
เกลือใส่ น้ำซุป นี่นะครับคือมัน
มองหันข้าวได้ไหม
ละลายเห็นน้อยเดี๋ยวมันจะได้เข้าเครื่อง
ก็ต้องมาอย่างบ้านเขากันนั้น
ถ้าเราใส่เป็นเม็ดเป็นปนไปเนี่ยบางทีเขาก้นมาถึง มันจะยาก
มันจะมาเข้ามันจะเกมเป็นตี
มันจะยากคือเก็บเม็ดตีโอเคครับ
ซ้ำมาเด้อ
เอาละครับนี่
เนาะ
ได้เลย
นะพี่หมู ก็สัก
มีเสียงรู้ไหม
เดี๋ยวก็ใส่ก็ได้มีนี่มันจะปัญหา
เอาบอกเอาระเบิดเข้ามาในระเบิด
โหเฮ้ยตา คุณก่อนสายอยากบอก
ตึงเนี่ย โอ้ยใส่ นี่ใจคิดตกแต่หน้าเนาะ
เอาละเอาละ
เกลือ แล้วจางเกลือก็ใส่ลักษณะอย่างเมื่อกี้นะครับ
ร้อยเลยเนี่ย
ยิ่งใส่น้ำยิ่งเหนียว
เริ่มลอยกันหมดแล้วเนี่ย
ยิงก้นยิงเหนียว
ครับมัน
วันนี้ขึ้นอย่างเดียวอ่ะ
นี่กันนี่กันนะ
พอเดี๋ยวมันตันละลายเดือดเนาะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผม
ร้อย
อ้าวนี่ก็ได้ตีแล้วนะครับเครื่องมีเขาของลงไป พวก กระเทียม หอมขาวนะครับ
นี่ ไอ้นี่คือ
นี่เป็นเกล็ดนะครับเกล็ดปลา ใส่หมดเลย แต่แนะนำว่าเวลาเขาคั่วเนี่ย เขาฝั่งใส่เตือนครับมีเอาโรยหน้ามันถึงจะล้ำ
ตัวไม่ยำเนาะ
ถ้าไปคั่วเนี่ยมันจะยุ่มหมดเนาะ
ที่ ที่ภาคใต้น่ะมีงัวตัวหนึ่งไอ้บุญรอด
แล้วของมันเนี่ยมัน
ฆ่าสามเตี้ยบ่ตายเขาไปถวายวัดเนี่ยปืนยิงกับบ่เข้าอ่ะ
มันบุกมา
บุกกับบ่ตาย
โอ้นี่นะครับ
บุกมาไหนแม่
สุดยอด
เออ
ของลาบมีแล้วนะครับลาบปลาสุด
แทงก็มาเข้าเอ้ย
นี่รับรองว่าสุดยอด
ลูกซองยิงก็ บ่เข้าเอ้ย
แฟนครับลองไปทำดูนะครับนี่ปะทอ
ถวายพระ
แม่บ้านก้าไผ่ก้าจะมากินดิบไปคั่ว
เนี่ยน้ำพันไม่ได้มาตายกันทั้งคู่แล้วเหรอ
มาจ้าไปไหนพ่อ
บอกมันดีอยู่เนาะ
ฮะ นี่เป็นต้นหอมผักชีนะครับผักไผ่หรือผักแพรว ต้องใส่ไปด้วย คนเห็นน้อยเนาะ
แต่มาที่เนี่ยจะลกอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ธรรมดาลาบปลาเนี่ยมันต้องเอาผักไผ่ ลาบไปด้วย โอ้อีกก็หอมแล้วครับนี่
นี่มันไม่
ว้า
ยำเลยเพราะนั่น
หอมหอมหอมเหนียวสุดยอด โอ้โอเคครับ
ว่าหอมทะลุหรือประเทศนอก
หอมทะลุจอเลย
ลงหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
นะครับใส่จานแล้วครับ
เออ
พร้อมเสิร์ฟ
เอาละบะเอาละบะ
เสิร์ฟแล้วนะครับ
เอาละบะเอาละบะ
มันไม่หลายตัวก็นั่น
เท่านี้ครับเครื่องมี นะครับ
ไอ้
พวก
ลายออกมา
กระเทียม
เฮ้ยต่อ
หอมแดงตะไคร้ โรยหน้าสักน้อยนะครับ นี่ก็เป็นอันเกล็ดป่านะครับเกล็ดป่านี่กินได้ เวลาลาบแล้วมัด โรยหน้าให้หน่อย ครับเลยคือ
เจ็บขนาดนั้น
ใบมะกรูด ใบมะกรูดต้องทอดกรอบ
โอ้ซ้ำมันเลยนะ
ๆไม่หมดเลย
นี่เขาต้องลงเลยนะ
เสียปุ๊บดับเลยนะ
เอา
แต่มันได้จังมัน
แต่งหน้า
ยังไงก็เป็นพ่อครัวละผมขอจิ้มก่อน เดี๋ยวว่ามันล้ำหัว
หัวหน้าเขาไปนั่นละ
แม่จันนะครับ คนนั้น พะเยาเนาะเจ้าคำ
เราจะคำคนจะคำ
พอยู่ญี่ปุ่นนะครับโอ้โหขอบคุณหลายๆนะครับกดคอมเมนต์มาให้กำลังใจครับ อ่ะผมเชียงรายใกล้นะครับ
กอง
มีเหมือนกันครับ โอ้นี่นะครับลาบมีฝา นี่นะครับ
พันโล
ฝีมือกับตกนี้
ผมไปยังห้องมาเนี่ย
พริกแห้งไข่ชอบกินเผ็ดพริกแห้งเนี่ยต้องไปทอด เป็นใบมะกรูดนะครับ ทิ้งพักอย่างทุกอย่างครับได้
ถ้าว่าผมมักไม่แห้งก็แค่ดอง
เออ ดองไว้ เพื่อครับซาจิ้นยังมีแน่นอนซาจิ้น นี่พักข้าวตอง ว่าตั้งมะเร็งอย่างนี้
ของแล้วเรามาอยู่ที่
ใครกินได้นะ
แค่ลงไปยังเนาะ
ครับ ภูมิใจเราเนี่ยได้เงี้ยกับเขา ได้ศูนย์ลาเพิ่งกินได้นะยอดครับ ยิ้มพอกัน ห้ามติ
ฮัตตินี่มีลอกอ
นี่นะ
ไอ้ ไอ้ละล่าเขาหนีเพื่อ
บนเมียเนี่ย
เพราะว่าพวกก้อนมากเผ็ด พริกแห้งทอด
ไปที่เรา
ข้าวตอง
ไปที่เราเนี่ย
กินได้ดี
ที่เราเนี่ย
ได้พอรสชาติมอกอ่ะ ต้องบอกมอกแต่มันยากแล้ว มอกอ่ะพี่เราโอเค อ่ะเดี๋ยวคือมือกล้องเขา สังหารก่อนจิ้มก่อน นะครับ มันจะได้เนี่ยเตือนะครับ ขึ้นมา ไฟอัน นี่เนาะจะกำกล้องก็นี่ปู่เชียงรายเก่งละ
นั่งนั่นน่ะ
นี่คนมันออกก็ต้องยากมันๆแล้วครับนี่
มันไปนั่งก็แม่ประตู
ผ่านครับเหมาะ
โอ้
ครบแล้วครับ
เราว่าเหมาะกับพวกน่ะตกน้ำห้อง อ้าวนี่คือน้องสันเขาจิ้มก่อน เปิดคนไว้
จักว่อง
แม่จันนั่น
กินมาเขามาจักว่อง
คนเจียงคำนี่นะ นะครับว่างถ้าไม่เอาประเทศไทยเขาเนี่ยก็เชิญนะครับ
ต้องมาอย่าง
ชีวิตคนมานอกทีมงานเมียนายนะครับมีต้อนรับบ้านตาเสิร์ชเนาะ
โอ้ไปจุ่มผมย้ายกัน
มะเขือส้มใส่น้ำปลา
ย้ายพอกัน
ขนาด
อาหารหนูนะอาหารหนูว่าอย่างนี้
ไปโอ้
เออนั่น
ทอดค่ะ
ของดีๆล้ำๆมาทอดนี่อย่าง
ยอดยอด
เนาะ
ยอดครับผม
ได้อยู่เนาะ โอ้
เฮ้ยผ่านผ่าน
โอ้ไปโจ๊กอันนี้ของยายเอามากัน
นะครับ ไม่ได้ชมนักเนอะเดี๋ยวหน้าแฟนคลับจะเงิน ชีวิตของมันออกเนี่ย <laughs> มันได้กำกล้องแล้วปู่เชียงรายจะกำมือนะครับ เอ้านะครับแต่วันหน้าเขาจะลุยนะครับปู่เชียงรายอยู่นี่
โอ้อันใดเอาอันใด
อุปกรณ์เนาะถูกไหม
เรียบร้อยละเนาะ
ยายเอาดิ
โอ้นะครับ
ผ่าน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 
โอ้ สันดีเป็นสัน
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
สันพายุ ใกล้มาละ
มาละพายุมาละ
ลมมันเขาเริ่มจะเข้าแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามเนาะ ขอบคุณอัน
ยายไม่โจ๊ก
ทีมงานเขาทุกคนนะครับช่วยกันเนี่ยเนาะ
มันจะเอาคือ โจ๊กก็เห็นมันกันเหลียวเห็นอ่ะ
มัน เวลาเขาช่วยกันเนี่ยเรามากินข้าวมันลำดี แต่นี่ชีวิตคนนอกจะมีส่วนร่วมเห็นนักนะครับทำกับข้าวเนาะ
นี่นะเขานี่นะ เขาใส่จานอย่างเด้อใส่เขาก็
แล้วก็คอยติดตามนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม <laughs> โอ้แบตหมดพอดีปู่เฮ้ย
หมดเลยครับ
ใช่มันเข้าแล้ว